สวัสดีครับ ในคลิปนี้ทาง IT Green จะมานำเสนอการทำ Basic Config Alcatel Lucent OmniAccess Stellar ทำการเชื่อมต่อ SSID ที่มีชื่อว่า MyWiFi ตามด้วยเลข MAC Address 4 ตัวท้ายของ AP ที่เราทำการ Config หลังจากทำการเชื่อมต่อ SSID แล้วจะมีหน้า Pop-up ให้เราทำการ Setup เบื้องต้น โดย Password Default คือ Admin หลังจากนั้นระบบจะให้เราทำการตั้ง Password ใหม่ ทำการเลือก Region และ Time Zone หลังจากนั้นทำการสร้าง SSID สำหรับ Management หลังจากนั้นระบบจะแจ้งเตือนให้เราทำการกรอก SSID ที่เราได้ทำการสร้างไปแล้ว เพื่อเข้าสู่หน้า Management การสร้าง SSID สำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ให้เลือกเมนู WLAN หลังจากนั้นกด Create และทำการตั้งชื่อ วิธีการสร้าง SSID สำหรับ Guest ทำการตั้งชื่อ WLAN Name ในส่วนของ Security Level ให้เลือกเป็น Open และเลือกใช้งานหน้า Captive Portal หลังจากนั้นมาที่หัวข้อ Access และ Authentication ที่มุมซ้ายล่าง ให้คลิก Add เพื่อสร้าง Username Password ให้แก่ Guest ทำการเลือกช่วงเวลาการใช้งานสำหรับ Guest การสร้าง SSID โดยใช้วิธีการ Authent แบบ .1x มาที่ WLAN คลิก Create ทำการตั้งชื่อ ในส่วนของ Security Level ให้เลือกเป็น Enterprise ทำการใส่ Authent Server Authent Port และ Authent Secret